ครับจากที่ข่าวสำนักงานปปช.นะครับได้มีแถลงการณ์มาว่ามีข้อมูล ด้านบัญชีทรัพย์สินกับข้อมูล มติชี้มูลความผิดของปปช.เนี่ย มีการรั่วไหลออกไปอยู่ในเว็บไซต์ ของหน่วยงานอื่นนะครับหรือของภาคเอกชน ซึ่งทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นการถูกแฮ็กนะครับ ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติได้ตรวจสอบแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การถูกแฮ็กนะครับไม่ใช่การถูกโจมตี ระบบของปปช.เนี่ยยังมีความมั่นคงปลอดภัยอยู่นะครับเพียงแต่ข้อมูลที่ รั่วไหลออกไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ปปช.เปิดเผยอยู่แล้วตามกฎหมายนะครับอย่างบัญชีทรัพย์สินและข้อมูลมติชี้มูลความผิดเนี่ยปปช.เปิดเผยอยู่แล้ว แต่มี บุคคลบางกลุ่มเนี่ยนำข้อมูลนี้ ไปเผยแพร่ต่อนะครับในเว็บไซต์ ของเขานะครับ ซึ่งทำให้เกิดความสับสนเพราะข้อมูลนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนบิดเบือนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยทางปปช.ก็เลยแจ้งเตือนนะครับว่าไม่ให้เอาข้อมูลจากเว็บไซต์ดังกล่าวไปใช้นะครับให้ดูจากข้อมูลของเว็บไซต์ปปช.เท่านั้น เพราะเว็บไซต์ปปช.เนี่ยยังมีความมั่นคงปลอดภัยนะไม่ถูกโจมตีและข้อมูลเชื่อถือได้นะครับก็ทำให้ความสับสน นี่ทางสกมช.ได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าพบว่า ทางปปช.เนี่ยไม่ได้มีการถูกโจมตีไม่มีการถูกแฮ็กนะครับ
ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบร่วมกับทางปปช.อย่างใกล้ชิดนะเพื่อให้มั่นใจว่าจากข้อมูลที่พบเจอนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเปิดเผยอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเว็บนะครับรวมทั้งระบบต่างๆปปช.ยังมีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ แต่ในสิ่งที่ถูกสื่อออกไปว่ามีการถูกแฮ็กนั้นมันไปเกิดขึ้นกับตัวระบบของหน่วยงานอื่นที่ได้ดูดข้อมูลนี้ไปแล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดครับนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนประเด็นนี้คือ ตัวองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับยังมีความมั่นคงปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามทางสกมช.แล้วก็ทาง DE ก็จะเตรียมการแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับทั้งประเด็นนี้แล้วก็ประเด็นเรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในอนาคตครับ
ทั้งนี้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับและทางสำนักงานคณะกรรมการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ เราจะเฝ้าระวังติดตาม ปัญหาภัยคุกคามในโลกไซเบอร์อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อไม่ให้มีการถูกโจมตี ในหน่วยงานของรัฐ ทั้งหมดนะครับโดยที่ถ้าทางหน่วยงานหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นว่ามีการถูกโจมตีหรือมีปัญหานะครับถูกแฮ็กต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง NCERT หรือ ncert@ncsa.or.th นะครับเรามีหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียนและคอยช่วยประสานงานอยู่ตลอดเวลาครับ